ครับสวัสดีครับพี่น้อง พอเวลา อ่า อากาศดีครับฝนไม่ตกครับวันนี้เราก็มากันอีกครับนะครับ กลับกล้องก่อนครับกลับกล้องก่อน ครับสวัสดีครับพี่น้อง พอเวลา อ่า อากาศดีครับฝนไม่ตกครับวันนี้เราก็มากันอีกครับนะครับ กลับกล้องก่อนครับกลับกล้องก่อน เดี๋ยวครับเดี๋ยว เราจะจัดแล้วครับเอาเร็วๆมามัน ยังเบิ้ง จัดมัน เอาเยี่ยนี่แน่ ไปแล้วครับ นี่ครับ เราก็จะจัดกันไปเรื่อยครับ สุดยอด ของผมยังไม่ลงครับ ขอไปละพักหน่อยแป๊บครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ไปครับ ครับต้มปลาครับพี่น้อง
มาเล่นไฟ
วันนี้ถ้วยมีถ้วยเดียวนะครับวันนี้แย่งกันใหญ่เลยครับ
ถามมาพี่
<laughs> ต้มปลาครับต้มปลา
บักหัวร้านที่หลายกูมู
อ้าวเอาเข้าไปอ่าเอา
บ่ซ่บ่ซ่บ่ซ่โฟ
เดี๋ยวความเสียบเดี๋ยวความขึ้นหอดครับบ่ขึ้นหอดห่วยโดนแล้วครับบ่ได้พ่อห่วย เกือบจะเพราะอาทิตย์แล้ว
ฝนตก
<laughs> ฝนตกครับไม่ตึกไม่ได้ เพิ่งมาครับเพิ่งมา
ครับไข่มันไข่มันไข่มันเด้อ
เอาใส่ปากก่อนเอาใส่ปากเอาใส่ปาก
อ้าว
โอ้คักขนาด กินไข่ปลา
อ้าว
โซน้ำใส่บันโซน้ำใส่โซใส่แห้งโซแห้ง จะบาทนะ
จ้า
โอ้
อ่า
ยไหนครับ
แซ่บหลาย
มาครับมาครับกินต้มปลานะครับมาครับพี่น้องแซ่บๆครับมาดูสรุปกันครับว่า มากน้อยแค่ไหนนะครับพอได้อยู่ได้กินกันไหมนะครับวันนี้ ครับ พอมีโอกาสเราก็จัดนะครับหาอยู่หากิน วันนะครับ อาจจะพอได้หมกพอได้ต้มอยู่นะครับ หาอยู่หากิน วิถีแบบบ้านๆของเรานะครับ ถึงจะไม่เยอะ แต่ก็พออยู่พอกินนะครับ โอ้ยเต้นไปไหนแล้ว ไป มันไปลงที่ดินนะมันไม่มีน้ำนะ <laughs> นะครับนะครับดูบทสรุปของเรานะครับ ครับ แต่ปลาช่อนมาตัวเล็กนะครับช่อน สองสามตัวนะครับ อันนี้เป็นปลาบูนะครับ แต่ก็ตายหมดแล้วครับปลาบูปลาบู ปลาบูนะครับ ช่อนเล็กก็ตายไปตัว ว่าแล้วครับหาอยู่หากินครับ เช้ายันค่ำก็ประมาณนี้แหละครับ วิธีการหาอยู่หากินนะครับ ไม่มากไม่มายแต่ก็พออยู่พอกินครับ กับการหาอยู่หากินครับ ชอบก็ กด ไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ โอ้ขากล้องตั้งไม่ได้ซะแล้วครับดินลื่นดิน เละนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ อ่า สำหรับการดูของเพื่อนและคอมเมนต์ของเพื่อนนี่ เคยเจอกันไหมครับ <laughs> คุณไม่สามารถอ่า โพสต์ข้อความที่คุณคอมเมนต์ได้ <laughs> และเครื่องเครื่องก็ดับ ตัดไปเลยก็มีนะครับออกจาก YouTube ไปเลยก็มีนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็เลยยังช้าอยู่นะครับ ก็จะพยายาม รีบดูนะครับบางคนก็หกวันเจ็ดวันแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้ดูนะครับ ก็จะพยายามนะครับ ช่วงฝนตกก็ไฟดับบ่อยอะไรเงี้ยก็ดูให้ไม่ทันนะครับ ก็ขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ <laughs> กับการ ดูแล้วก็คอมเมนต์ให้เพื่อนนะครับดูคลิปให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ สำหรับผมก็ วันหมานก็วานไปวันไม่หมานก็วานไปครับ <laughs> การหาอยู่หากินก็อย่างนี้เลยครับอย่าไปซีเรียสกับมันว่าจะได้มากได้น้อยนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับ